เลือกอะไรดีเนาะอ่ะเลือกเป็นน้องสอมานะ <laughs> คอมโบที่เงินเพิ่มเลือดและเพิ่มเท่าตัว ลองดูซิว่าจะได้ผลไหมครับ 1 2 3โอ้คูณจริงๆนะ <laughs> ตอนนี้ได้เลือดเด้งทีละ4เลยนะครับ <laughs> Gold Fever ที่อยู่ยงคงกระพันสุดๆ <laughs> ดูสิ ตอนเนี้ยเกรด Gold Fever นะครับ มันไม่ยอมลดอ่ะอยู่ยิ่งโชว์เลย ไม่ต้องเดินด้วย はい、皆さんこんにちは。私はサンデーソเลียซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Vampire Survivors เอาชีวิตรอดจากฝูง vampire ใน part ที่ 17 กันแล้วนะครับ และใน part นี้ผมก็จะมาลองทำคอมโบที่เป็นการเก็บเงินให้ได้มากที่สุดดูสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าใน part ก่อนหน้านี้ เราได้มีการรู้แล้วว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมใหม่นะครับ ที่เป็นตัวใบ clover สีทองอันนี้ กับตัวไพ่ Arcana หมายเลข 15 Disco of Gold นั้น จะมีความสามารถที่ทำให้เกิดตัว Gold Fever ได้ ก็คือถ้าทำการเก็บใบ clover เนี่ย เก็บปุ๊บจะเกิด Gold Fever ทันทีเลย แล้วก็ถากว่าเป็นไพ่หมายเลข 15 ก็คือถ้าหากเรามีการเก็บถุงเงินตั้งแต่ขนาดกลางขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีการเกิดเรื่องเกี่ยวกับตัว Gold Fever เหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่มันจะมีการ drop เงินแบบมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมาลองทำคอมโบดูกันใน part นี้ว่าจะได้เงินกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวละครที่จะไปเล่นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวละครตัวนี้ ก็คือตัวพุกนาร่านะครับ เป็นตัวละครที่ได้รับจากโลงศพในด่านที่1นะ แล้วก็จะมีความสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ขึ้นไป 1% ทุกๆเลเวลเลยนะ ก็คือมันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าว่าพลังโจมตีเยอะฆ่า monster ได้ไวเนี่ย ก็จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวเงินจากผลของตัว Gold Fever เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการเลือกตัวละครตัวนี้มา จากนั้นเราจะไปเล่นที่ด่านไหนดีเนาะซึ่งถากว่าจะเน้นเงินเยอะที่สุดนะครับ เราก็ต้องดูที่เรื่องเกี่ยวกับตัวโกโบรัสนะอย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเป็นด่านที่1เนี่ยโกโบรัสตอนที่เราเปิด hyper mode นะจะเป็น 50% ใช่ไหมซึ่งด่านที่มีการบวกเงินเยอะที่สุดนะครับก็คือจะเป็นด่าน Challenge The Bone Zone นะครับที่จะมีการบวกโกโบรัสเนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง 100% กันเลยนะ ซึ่งก็จะมาเล่นด่านนี้ให้ดูกันนะครับโอเคทำการสตาร์ท เปิดมาก็ต้องเลือกไพ่ Arcana กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับเงินเนี่ย ก็ต้องเลือกเป็นไพ่หมายเลข15 Disco of Gold อยู่แล้วนะครับ ก็ทำการเลือกมาเลย จากนั้นก็ทำการตี monster เก็บแล้วว่ากันไปตามปกติเลยนะครับ แล้วอาวุธที่อันแรกๆที่ผมอยากจะได้เนี่ยอยากได้เป็น Song of Mana ที่แบบมีความสามารถในการเคลียร์ monster ช่วงแรกๆได้ง่ายนั่นเองนะครับงั้นก็ทำการ reroll ไม่เจออีก reroll ไม่เจอ reroll มาแล้วนะครับ Song of Mana ที่ถือว่าโชคดีเจอ Song of Mana เนี่ยโอเคทำการหยิบมาเลย กวาดไปเลย กวาดสิ ยิงนั่นแหละนี่เห็นไหมครับว่ามันจะเคลียร์ monster ได้ง่ายมาก แล้วก็อาวุธที่อยากจะได้แบบเป็นช่วง meta ตอนท้ายก็คือจะเป็นตัวนกนะครับงั้นก็หยิบ Ebony Wing มาก่อนเลย ถัดมางั้นเหรอ ถัดมามีพูมาโรล่ามีใบอันนี้เลือกเป็น Duplicator แล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นแหวนที่จะเพิ่มด้วยกับตัว projectile นะก็ทำการอัพมา โอเค ทีนี้เราก็ทำการเก็บเลเวลกันไปตามปกติเลยนะครับ ซึ่งด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่มันจะไม่มีไอเทมแบบ pick up ให้เราเก็บนะ เพราะฉะนั้นการเกิด Gold Fever เนี่ยต้องเกิดจากการที่ไปเก็บถุงเงินที่แบบเป็นตั้งแต่ขั้นกลางเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ โอเคทำการ level up ตรงนี้ก็ต้องอัพแบบเป็นปืนแดงไป ดูซิว่าผมจะเจอไอเทมที่ต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือต้องการอะไรบ้างนะ ต้องการไอเทมที่ เป็นไอเทมชุบเพราะว่าต้องการ EVO ตัวปืน Sword Mana ก็ต้องการ curse ซึ่ง curse เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เราจะทำให้มันมี monster เกิดได้เยอะ แล้วก็สามารถปั๊มเลเวลเนี่ยได้ไวกว่าเดิมด้วยนะครับทำการอัพ Sword Mana เป็นเลเวล2 level up โอ้น้องแมวเหรอ น้องแมวก็เป็นอาวุธที่เราต้องการเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้มันเกิดคอมโบที่เป็นเจ้าลูกตาใช่ไหมงั้นก็ต้องหยิบตัวแกตติอามารีมา แต่ว่าSword Mana ก็มาด้วยไง <laughs> เลือกอะไรดีเนาะอ่ะเลือกเป็นน้อง Sword Mana <laughs> จะบอกน้องแมวอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ขอเอาอาวุธเริ่มต้นมาก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนถุงเงินนี่นา เก็บมาเลย นี่ เก็บถุงเงินตั้งแต่ขั้นกลางที่แบบเป็นสีแดงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการเกิดได้กับตัว Gold Fever ได้ก็คือสามารถทำการปั๊มเงินแบบนี้ได้นั่นเองนะครับตอนนี้ทำการอัพปืนแดงเป็นเลเวล4แล้ว โอ้ถุงอีกถุงหนึ่งเก็บมาเลย นี่ <laughs> แต่ว่าแรกๆอ่ะเรายังเคลียร์ monster ได้ไม่ค่อยไวนะครับ แต่ว่าโอ้ยถุงเงินเอ้ยถุงทองมีเยอะนะดูดิถุงเงินถุงเงินก็เจอถุงเงินได้ง่ายอยู่นะครับ ก็สามารถทำให้เกิดเหตุการณ์ตัว Gold Fever ได้ แต่ตอนเนี้ยต้องการเลเวลแบบด่วนๆเลยเพื่อทำการอัพด้วยกับอาวุธของเรานะครับ level up มา โอ้เดี๋ยวมี Stone Mask นะครับ อัพ Stone Mask ก่อนเลยดีไหมอัพก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคือจุดที่ทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มเต็มที่เนี่ยเพิ่มได้ถึง 50% กันเลยนะครับ ก็ทำการอัพมา โอ้ตอนนี้Skull O มาเนี่ยก็มาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าหยิบมาเริ่มต้นเลยเนี่ย มันก็มีความอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าชิ้นอื่นมันก็ไม่น่าหยิบกันสักเท่าไหร่นะครับ งั้นก็ทำการเลือกของที่ท้าทายกับชีวิตมาเลยกันละกันนะครับทำการหยิบคำสาปเพิ่มเข้ามาอีก 10% เท่านี้ monster ก็จะออกมาเยอะขึ้น อึดขึ้น เร็วขึ้นด้วย <laughs> อันตรายแล้วสิ อย่างนี้ต้องรีบทำการอัพอะไรนะ อัพอาวุธให้ได้แบบเร็วที่สุดเลยนะครับ โดยเฉพาะสอมานาที่เราสามารถเอาให้มันแบบไปขั้นอีโวได้ตอนนี้ โอ้ area เหรอ area รู้สึกว่าของอาจจะช่องไม่พอแล้วเนี่ย งั้นตอนนี้ก็ขอเลือกเป็นสอมานามาก่อนเลยกันละกันนะครับ แล้วตอนนี้เห็นบอสแล้วนะ เห็นตัวสีที่แบบเป็นออร่าส้มๆข้างบนไหมครับ นั่นแหละคือตัวบอสที่จะเป็นตัวแรกที่โผล่มาใน map ของThe Bone Zone นะครับ เอาเดี๋ยวตายสักทีสิ เดี๋ยวตายสักทีนึงเจ้าบอสจ๋า <laughs> อึดมากอะ <laughs> อึดสุดๆไปเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อน Spinach ผักโขมงั้นเหรอ งั้นก็หยิบมาเลยกันแล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้มันมากเข้าไปอีก <laughs> ในด่านนี้รู้สึกว่าเราพอจะเดินชน monster ได้นะ ด้วยความที่ว่าเราสามารถเก็บเงินและมันมีการฟื้นเลือดใช่ไหมก็เลยสามารถอะไรนะ พอจะชนกับ monster ได้บ้างในระดับหนึ่งนะครับ โอ้ไฟวานเดี๋ยวไฟวานตอนนี้อาจจะยังไม่จำเป็นในตอนแรกเพราะว่าต้องทำการอัพเรื่องกับอาวุธหลักๆก่อนนะครับ เอาสองมานามา แล้วบอสไหนตายเนี่ย <laughs> บอสจ๋าช่วยตายหน่อย <laughs> หลุดคุยกันมาสักพักกันเนี่ยตายสักทีสิตายสักที ยังถึกเลย แล้วก็อย่างว่าเลยนะขนาดอันนี้ความจริงผมมี power up ที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นการเพิ่มค่า curse กันอยู่แล้วนะครับอาจทำการอัพปืนแดงเป็นเลเวล5แล้วก็ยังไม่เจอกับตัว item ชุบเลยนี่หว่าเออใช่แสดงว่า item อันสุดท้าย passive item เนี่ยก็ต้องเป็น item ที่เป็นตัวชุบชีวิตที่รากิสุอยู่แล้วนะครับ โอ้โชคดีที่เปิดกล่องได้ 3 ชิ้นนะเนี่ยไหนดูซิได้เป็นแอตทราท็อปอัน1อัน แล้วก็ Stone มาอีก 2 อันนะครับ thank you ที่ไม่ให้กระดูกมา <laughs> ให้หัวกะโหลกค่า curse วันนี้รับรองว่างานเข้าโดยแท้เลยนะครับตรงนี้ก็อัพเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี อัพปืนมาเลยก็แล้วกันนี่ตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ 4 กันแล้วนะครับ กับการเก็บเงินไปแล้ว 1,500 เหรียญนะ ก็จัดว่ายังไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ว่าเราช่วยท้ายก่อนช่วยท้ายนี่จะปาให้แบบถึงหลักแสนให้ได้เลย โอ้ถุงเงินGold Fever โอ้ในที่สุดทิรากิสุก็มาสักทีเลยนะครับ หลังจากที่วิ่งอยู่นานพอตัวเลย <laughs> โอเคทำการอัพมา แล้วก็เท่านี้นะครับ ก็พร้อมสำหรับการอีโวแล้ว และตอนนี้อะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ Gold Fever นะครับ นี่เห็นไหมครับว่าเวลากำจัด monster เนี่ย ก็จะได้เงินมา แถมได้เงินมาแล้วก็ได้เลือดเพิ่มด้วย ก็คือมันจะแบบพอจะไปเดินไถๆใส่ตัว monster ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยเคทำการอัพแอตทราทรอปนะครับ ขยาย area เข้าไปอีก 33% ตอนนี้ขยาย area เนี่ยแบบใหญ่สุดๆกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนี่ โอ้โห เจ้าไปรู้สึกว่าผมก็จะเจอกับตัวถุงเงินน่ะค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันนะทำให้เกิดเหตุการณ์ Gold Fever เนี่ยได้แบบนานๆแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ Gold Fever จบลงแล้ว เมื่อจบลงนะครับก็อย่าทะเลอะทะล่าไปโดนมอนมากเกินไป <laughs> โอเคทำการอัพทิรากิสุไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ตอนนี้อัพอะไรถึงไหนแล้วบ้างเนี่ย ตอนนี้ก็อัพปืนครบแล้วสอมานาครบแล้วนะครับ แต่ว่ายังขาดนกขาวแล้วก็ยังขาดอะไรนะ นกขาวกับแมวเออใช่ ยังไม่เจอน้องแมวซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ดูซิว่าน้องแมวที่โผล่มาให้เราเลือกกับสอมานาเมื่อกี้เนี่ยมันจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วเมื่อไหร่บอสจะออกมาเนี่ย ตอนนี้มาแล้วนี่ไงเห็นบอสแล้วนะครับทำการอัพอะไรดีนกดำมา เจ้านกจ๋าไอ้ไม่ใช่เจ้านกจ๋าเจ้าบอสจะโอ้โห เดี๋ยว Gold Fever อยู่ไหน <laughs> หาถุงเงินด่วนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราทำอะไรนะเหตุการณ์ตอนนี้ได้ยิ่งแจ๋วมากเลย โอ้ยเดี๋ยว อาวุธต้องเหลืออีก2ให้อันสุดท้ายด้วยสิงั้นก็อัพเป็นตัวหัวกะโหลกมากันละกันนะครับ อาจจะเสี่ยงดูสิ monster มันตีเราเจ็บเจ็บนะครับเลือดจะหมดหลอดแล้วเดี๋ยวหมดหลอดตอนนี้ไม่หาแน่นอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหลาก่อนทุกคน <laughs> ลาก่อนทุกคนกันเลยเดียวโอเคตายไป1ครั้งนะครับไหนดูซิว่าจะรอดพ้นไหมเนี่ยโห monster อย่างเยอะอ่ะคืออัพ skull ทีนึงนี่อย่างเจ็บเลยเอ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยชีวิต <laughs> ขอบคุณที่มาจังหวะทองสุดๆเลยนี่เงิน <laughs> โอเคมาอีโวของได้ไหมไม่ได้หรอ เอาจริงสิไม่มีของอีโวด้วย ไม่มีของ EVO อย่างนี้ยากนะครับ เพราะว่าถ้าหากเล่นอย่างเงี้ย การเจอของแบบไม่ EVO อ่ะ มันแบบนรกสุดๆไปเลยเนี่ย ตรงนี้ผมใช้แบนได้ไหม ขอแบนตัว Shadow Pigeon ไปกันแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ต้องเริ่มแบบอะไรนะ เริ่มเลือกของกันละ อัพผักโขมเพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีก อันนี้อัพผักโขม โอเค โอ้ Gold Fever อุ้ย ช่วงกอบโกย <laughs> เฮ้ยนกเขา ไม่นะ เมื่อกี้มือลั่น <laughs> มือลั่นไปก่อนเผลอกดอันแรกไป <laughs> โอเค นกขาวมาขอบคุณมาก เกือบไปเกือบไป โอเค เมื่อกี้เห็นนกขาวอยู่ล่างสุดแต่ว่าเผลอกดยกเลิกไปเผลอเกือบอัพตัวอื่นไปก่อน อุ้ย ช่วงกอบโกย <laughs> ตอนนี้ Fever 3,000 แล้วนะครับ สุดยอด โอ้ อัพอะไรนะ นกขาวมา ตอนนี้ต้องเหลือแมวให้แอปเป็นอันสุดท้ายนะครับ โอ้ Ripper มันจะมาตอนนาทีที่ 10 นะครับ อันนี้แบบเป็นการสุ่มนะ อันนี้ ทำการ reroll แล้วกัน reroll โอเค น้องแมวมาแล้วนะครับทำการอัพมาเลย แล้วก็หนีก่อน <laughs> มันมีบอสที่เป็นตัวประจำของฉากนี้ แล้วก็จะมีการเจอกับ Ripper สีเขียวนะครับ ซึ่ง Ripper สีเขียวถ้าหากว่าไม่มี pentagram หรืออะไรมาสู้เนี่ยก็วิ่งหนีเหอะ เพราะมันอยู่แค่นาทีหนึ่งมันก็จะหายไปอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ย Ripper มาไวมากครับ Ripper มันจะวิ่งไวพอตัวนะ อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับตรงนี้อะไรดี เราต้องเตรียมตัวอัพอะไรนะ อัพน้องแมวใช่ไหมงั้นก็เน้นแมวไปก่อนกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ แล้ว Gold Fever นี่จะนานไปไหนเนี่ย นี่นาทีหนึ่งแล้วนะ <laughs> นี่นะครับ monster มาเยอะ Fever ก็จะไม่ยอมหยุด <laughs> อีก 30 วินาทีกว่าบอสจะตายนะครับ บอสวิ่งเร็วมากอ่ะ โอ้ช่วง Gold Fever ใหม่ โอ้ยโอเคโอเคอัพน้องแมว <laughs> บอสอยู่ไหนเนี่ย อันนี้มองดีๆนะครับ ด้วยความที่ว่าเราใช้ซอมานาเป็นอาวุธใช่ไหมมันจะมีความ เกะกะจอพอสมควร ตอนนี้ขอวิ่งทวนขึ้นไปหน่อยเพราะต้องการไปเก็บของนะครับ นี่โอ้ย Gold Fever เฮ้ย ตอนนี้ก็เงิน 15,000 แล้วนะ <laughs> คือเยอะกว่าเล่น 30 นาทีบางรอบสิแล้วเนี่ย โอเค อัพน้องแมวต่อ โอเค จบช่วง Gold Fever ไปแล้วนะครับ และตอนนี้อยู่ในนาทีที่ 11 ที่ตัวบอสโยมทูต Ripper เขียวเนี่ยมันหายไปแล้วนะ อันนี้อัพพลังโจมตี <laughs> วิ่งไวไปนะเพื่อน <laughs> วิ่งไวไปไหนเนี่ย ตัวบอสนี่วิ่งอย่างไวเลยนะครับ ดูสิ โอ้มันจะถึงตัวแล้วอะสุดยอด โอ้ดู <laughs> แล้วเราก็เด้งรัวๆแล้วเนี่ย แล้วเด้ง tier 2อ่ะ เด้ง tier 2 2 2 2เดี๋ยวก่อนนะนาที 11เหรอ อ๋อ ถ้านาที 11 แสดงว่าถ้าเริ่มฆ่าบอสเนี่ย จะต้องมีการ drop ตัวกล่องกัน กล่องที่ได้ไพ่ Arcana ใบต่อไปกันแล้วนะครับ ซึ่งใบต่อไปที่อยากจะได้เนี่ย ก็อยากได้เป็นอะไรนะ ไพ่หมายเลข4ที่เพิ่มการฟื้นคืนชีพนั่นเองนะครับ แต่เราเสียโควต้าไปเที่ยวที่หนึ่งอ่ะ ก็คอบอก็อาจจะขาดนิดนึงก็แล้วกัน ว่าแต่บอสไหนตายเนี่ย <laughs> วิ่งอะไรกับแกมาเกือบ2นาทีแล้ว <laughs> โอ้ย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 โอ้โหเงิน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 อ่ะ Gold Fever โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอเคกติอามาริ ไม่ยอมตายสักที <laughs> สงสัยพลังโจมตีเราเบาเกินไปนะเนี่ย โอ้บอสตายแล้วโอ้ยกว่าจะตายบ้าอีโวปืนนะครับนี่ได้เป็นปืนแบบ4กระบอกเป็นที่เรียบร้อยปรึ้นยิงสินั่นแหละโจมตีได้ช้ามาก <laughs> ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้อะไรนะ รอให้เจ้าตัวกระโหลกอีกตัวหนึ่งตายนะเท่านั้นเองนะครับและตอนนี้ Lightning Ring เหรอ ผมอยากจะได้อะไรวะอยากได้ Santa Water อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอาวุธว่างเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราได้นกมาแล้วนะครับเดี๋ยวทางอีโวปุ๊บก็จะเหลืออีกช่องหนึ่งใช่ไหมงั้นก็ขอเลือกเป็น Lightning Ring ที่มีของอีโวอยู่พอดีพอดีเลยก็แล้วกันนะครับโอเคเอ้ยบอสตายแล้วพอดีเลยเยี่ยม ไพ่อาคาน่าจงมา ดีแหละเราก็ทำการเลือกไพ่หมายเลข4ไม่มาหรือเปล่านี่อะไรเนี่ยไพ่หมายเลข6เอ้ยไม่ใช่หมายเลข4เอาแล้ว ไพ่หมายเลข4ไม่มา <laughs> ไพ่หมายเลข4ไม่มาก็ต้องเลือกเป็นไพ่หมายเลข6กันละกันนะครับก็คือมีการเพิ่มเลือดเนี่ยเข้าไปเป็นเท่าตัวนะใช่ไม่เคยเลือก combo นี้ป่ะ combo ที่เงินเพิ่มเลือดและเพิ่มเท่าตัว ลองดูซิว่าจะได้ผลไหมครับ1 2 3โอ้คูจริงๆนะ <laughs> ตอนนี้ได้เลือดเด้งทีละ4เลยนะครับ <laughs> เอาแล้วไง ถ้าหากว่าเราสามารถทำ Gold Fever ได้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น combo ที่แทบจะไม่ตายกันเลยทีเดียวนะครับอาจทำการอัพน้องแมวมาเก็บเป็น Gold Fever ว้าวนี่เอาสิตีเรามาเลย <laughs> ตีเรามาเลยเดี๋ยวเราจะอะไรนะเดี๋ยวเราจะฟื้นเลือดโชว์ให้ดู <laughs> โอเคอัพนกขาเพิ่มเติมGold Fever เนี่ยเราเจอถุงเงินง่ายมากครับคือการเจอถุงเงินง่ายอย่างนี้เนี่ย monster จะออกมาอะไรนะมาเยอะแล้วก็จะเกิด combo ที่เราสามารถฟื้นเลือดได้เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก่อนว่ามาเหรอ เห็นบอสแบบแวบๆนะครับเห็นกันไม่เอ่ยเพราะว่ามันเนียนไปกับจอมากตอนนี้ <laughs> เอาหายไปไหนแล้ว บอสอยู่ไหนอ๋อบอสอยู่ข้างล่างนะครับโอเคเราก็ต้องการตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆเอาสิ Gold Fever ก็ไม่ยอมจบอ่ะ <laughs> เอาสิอย่า อัพนกขาวมานกขาวจะเวลตันแล้วนะครับแล้วบอสอ้าวบอสหายโทษทีค่าสายตา <laughs> อ่ะ Gold Fever มาเอาอย่างนี้จะได้นี่บอสตรงนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอบอสตายก่อน โอเคบอสตายแล้วนะครับนี่ได้ของ3อย่างแล้วก็อะไรอีโวเอ่ยนกลุง เดี๋ยวนะต้องการแมว <laughs> แต่ไม่เป็นไรได้นกลุงมาก็คือทำการหยิบอาวุธไปได้เพิ่มเติมอีก1ชิ้นกันแล้วนะครับโอเคไหนดูซิตอนนี้เลเวล65นะครับพลังโจมตีเป็น139นะค่า curse ตอนนี้เป็น80% กันแล้วนะครับมีนกลุง1เลเวลแหวน4เลเวลนะครับโอเคไหนดูซิทำการ level up หน่อยดิ level up หน่อย level up ดีมากปัญหาคือจะหยิบอะไรเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอะเหรอ เดี๋ยวก่อนนะมีไฟวานเหรอ น่าสนใจไฟวานมันสามารถทำการ evo ได้เพราะว่าตอนนี้เรามีผักโขมแล้วนะครับงั้นก็ขอเลือกไฟวานมาเป็นอาวุธอันสุดท้ายก็แล้วกันนะครับโอเค Gold Fever มาเยอะๆเลย <laughs> ตอนนี้คิดว่าถ้าอัพ curse เต็ม max เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรแล้วนะครับ เอาเลยไหมอัพค่า curse เป็นเลเวล4 <laughs> ตอนนี้ curse เป็น 90% แบบรวมๆกันแล้วนะครับนี่โอ้โห ถ้าหากมาเยอะเนี่ย Gold Fever มันก็ไม่ยอมจบสักทีนะทำการอัพกระโหลกเป็นเลเวล5อ่ะตอนนี้ค่า curse คือ 100% แล้วนะครับ ก็คือจาก Passive Item 5 level 50% แล้วก็อัพจาก Power Up ตอนเริ่มต้นเนี่ยอีก 50% ด้วย โอเค ที่เหลือแค่อยู่ไปเรื่อยๆครับ <laughs> อยู่ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามเห็นอะไรนะ เก็บถุงเงินไว้ในฉากอะอย่างน้อยๆสักอันหนึ่งกันละกันเผื่อในกรณีที่ Gold Fever หมดเนี่ยจะได้สามารถวิ่งกลับมาเติมของได้นั่นเองนะครับ โอเคทำการอัพนกลุงมา ตอนนี้ก็คือถ้าหากจะอัพของเป็นหลักก็คืออัพแบบเป็นนกลุงแล้วก็อัพอะไรอีกวะ อัพนกลุงมาเนาะตอนนี้น้องแมวเวลตันแล้วนะครับเหลือแค่รออีโวเจ้าไปสองมานาก็ยังไม่เคยอีโวนี่หว่าโอ้อย่างนี้ต้องรีบหาบอสซะแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมก็วิ่งวนไปวนไปไม่เห็นบอสเลย แต่ว่าตายแล้ว <laughs> โอเคทำการอีโวเยี่ยมไปเลย เปลี่ยนกติอามาริน้องแมวให้กลายเป็นลูกตาปั๊มเงิน <laughs> ในที่สุดความน่ากลัวก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ มาเลยน้องแมว มาสิ อ้าวมาดิ อยู่ไหนอะ น้องแมวมาช้ามาก <laughs> น้องแมวไม่ออกมาอ้าวเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไร เราก็ทำการอยู่ในช่วง Gold Fever ไปยาวๆ <laughs> นี่เป็นไงครับ แค่ 15 นาทีเนี่ย ผมก็แบบมีเงิน 40,000 แล้วนะ <laughs> ถ้าสภาพเนี่ยแน่นอนว่าได้เงินแบบหลักแสนแน่ๆอยู่แล้วนะครับ รอบนี้โอ้โหวิ่งเร็วมาก <laughs> ตัวโคกระดูกวิ่งเร็วสุดๆไปเลย <laughs> แต่ว่าตรงกลางเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงน้องแมวมาแล้วน้องแมวมาแล้วน้องแมวอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการขยาย area นะเราก็ทำการอัพ riding มา ก็คือน้องแมวนะครับที่หากเป็นลูกตาแล้วนะ มันจะสามารถเปลี่ยน item ในฉากอะให้กลายเป็นเงินได้ บวกกับ Gold Fever ที่อยู่ยงคงกระพันสุดๆ <laughs> ดูสิ ตอนเนี้ยเกรด Gold Fever นะครับ มันไม่ยอมลดอะอยู่ยิ่งโชว์เลย ไม่ต้องเดินด้วย <laughs> สุดยอด combo อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยเงิน fever 10,000แล้ว <laughs> พระเจ้าจอร์จ <laughs> สุดยอด โอ้ และเลือดเราก็ไม่ลดด้วยนะ เพราะว่าได้หยิบไพ่อาคาน่าแบบเลือดคูณ2เก็บเงินเพิ่มเลือด มาสิ <laughs> เอ้า time skip โอ้โห 29,550 นะครับสำหรับช่วง Go Fever เมื่อตะกี้นี้ <laughs> และเราก็ดองถุงเงินเอาไว้เพื่อที่จะให้เกิด Go Fever แบบต่อเนื่องกันเลยนะครับเนี่ยผมจะพยายามเห็นไหมด้านล่างขวาเนี่ยจะมีถุงเงินอยู่อันนึงผมก็จะพยายามเหลือค้างเอาไว้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็แค่ยืนไปครับก็คือด้วยความที่ magnet เราใหญ่ใช่ไหม monster แต่ระยะใกล้ๆตัวเนี่ยเราก็จะแบบได้รับเงินเข้ามาในตัวเรื่อยๆ Go Fever ก็จะต่อเวลาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้ได้เงินมา 70,000 กันแล้วนะครับส่วนของ EVO เนี่ยยังขาดอยู่ 2 อย่างนะก็คือจะเป็นซอมานาอาวุธเริ่มต้นของเราเลยแล้วก็จะขาดตัวไฟวานที่ต้องการ EVO แบบเป็นขั้น Hellfire นะครับแต่ว่ามันต้องได้รับจากบอสเท่านั้นไงก็คือต้องรอจนกว่าบอสจะออกมาแล้วก็ตีให้ตายได้รับกล่องมาแล้วก็ทำการ EVO นะครับ เอ๊ะเมื่อกี้มีบอสด้วยเหรอ <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นบอสเลยนะครับโอเคทำการเปิดกล่อง มาแล้ว Hellfire เดี๋ยวนะ Song of Mana แกเป็นอาวุธเริ่มแรกๆไม่ใช่เหรอทำไม EVO อันท้ายสุดเลยล่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังเข้าสู่นาทีที่ 20 นะครับแล้วก็ในนาที 21 เนี่ยเราจะมีการได้รับไพ่อัคนะอีก1ครั้งใช่ไหมซึ่งอีกครั้งหนึ่งงั้นเหรออีกครั้งหนึ่งก็อยากได้เป็นแบบเป็นไพ่หมายเลข4ที่มีความสามารถในการฟื้นคืนชีพนะครับ ในที่สุดก็ทำการ EVO Song of Mana ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าทำการ EVO ของเนี่ยได้ครบทุกชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ในนาทีที่ 21 นาทีแล้วก็เห็นบอสที่จะให้ไพ่อัคนะกับเราเนี่ยมาล้อมรอบเราอยู่นะครับแต่โดนเดี่ยวไปแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยวตัวเลขมันไม่เยอะไปหน่อยนะ <laughs> โอ้สุดยอดโอเคว่าตายแล้วเยี่ยมมาไพ่อัคนะ ขอให้ได้หมายเลข4อ่ะถ้าได้หมายเลข4นี่ผมจะได้เงินเพิ่มเข้าไปอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับไหนดูสิ ไม่มา <laughs> ก็คือถ้าใครเจอหมายเลข4ก็คือจะมีการฟื้นคืนชีพไปอีก3ครั้งใช่ไหมแล้วก็ยิ่งตายแล้วก็ยิ่งพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเกราะเพิ่มขึ้นความสามารถเพิ่มขึ้นน่าเสียดายที่ว่ารอบนี้ไม่เจอนะครับแต่ว่าเราหยิบอะไรดีเนี่ย หยิบอะไรดีเนาะมีอะไรที่แบบเราใช้ combo กันได้ไม่ว่าปืนก็ไม่จำเป็นแล้วอันนี้เพิ่ม speed ก็ไม่ค่อยจำเป็นมากเพิ่ม duration เหรอ เพิ่ม duration ก็แล้วกันนะครับความจริงมันมี area นะแต่รู้สึกว่า area น่าจะไม่ work กับเราหรือเปล่าหรือว่า work Duration มีผลอะไรบ้างนะมีผลทุกอย่างเลยมั้งเนี่ยงั้นก็เอาเป็น duration จะดีกว่านะครับทำการเลือกไพ่หมายเลข17เนื่องจากว่าไม่เจอไพ่หมายเลข4นะครับโอเคและตอนนี้ fever ไป 25,000 แล้วนะ 26,000 กันแล้วนะครับนี่ยอดไปเลยแล้ว monster มาเยอะแบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆนะผมโดนตีทีนึงอ่ะเลือดจะลดแบบค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันนะคือถ้าหากว่าเพื่อจบลงเนี่ยอาจจะตายได้เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนแต่ว่าต้องการถุงเงินแล้วถุงเงินอยู่ไหนถุงเงินอยู่ไหนครับโอเคได้มาแล้วไม่รู้ได้จากอะไรด้วยนะ <laughs> มันเคลียร์กันได้ไวมากจนดูไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับทำการเก็บมาเก็บเงินมา และตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ 99,900 ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปเรื่อยๆ 100,000 โอ้โห ครั้งแรกเลยที่ทำเงิน 100,000 ได้ภายในเวลาแค่ 22 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเร็วมากเลยนะแล้วก็เหลืออีก 8 นาทีนะครับ งั้นก็ขอให้ดู gameplay กันแบบยาวๆไปเลย เกิดปัญหาละ <laughs> ตอนนี้อยู่ในนาทีที่ 26 นะครับ ซึ่งเป็น monster ที่จัดว่าอึดถึกทนกว่าเดิม แล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถฆ่ามันได้แบบเร็วๆ เหมือนเมื่อกี้นี่แหละ เห็นไหมว่าเราโดนทีนึงเนี่ยตายง่ายมาก <laughs> ตายง่ายมากนะครับ คือมันต้องเกิดเหตุการณ์ Gold Fever แบบรัวๆ แล้วก็ต้องเก็บเงินให้ได้รัวๆ ไม่อย่างนั้นก็จะสีมองเท่งแบบนี้ อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยรอบนี้ถือว่าได้ไพ่อะไรนะผมผิดแผนตรงที่ว่าไม่ได้ไพ่ชุบชีวิตมานะครับแล้วก็เล่นไปแค่26นาทีเท่านั้นเองเย่แต่ว่าได้เงินมา130,000ไปนะ <laughs> ไม่อยากคิดว่าถ้าหากมีพลังโจมตีที่มากกว่านี้ยื้อให้ไปถึงแบบอะไรนะยื้อให้แบบไปถึงจนแบบนาที30ได้เนี่ยผมว่ามีเงินแบบประมาณสัก200,000กันเลยทีเดียวนะครับ โอเคอย่างน้อยก็ได้โชว์ให้ดูแล้วนะครับว่านี่คือ step combo เงินที่จัดว่าหรูสุดๆไปเลยได้เงินมาเป็นแสนนะ <laughs> แต่ว่าความจริงตอนเนี้ยผมเล่นได้แบบได้เงินเป็นแสนมาก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรดีนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเพราะว่าของเรามันก็อัพตันทุกอย่างแล้วใช่ไหมเงินที่เหลือเนี่ยก็น่าจะแบบแค่ไปปลดล็อกตัวละครที่ใช้แค่แบบไม่กี่พันเท่านั้นเองนะครับซึ่งสำหรับ part ที่เก็บเงินใน part นี้ก็อาจจะแบบเป็นแนวทางให้แบบใครหลายๆคนแบบไปสานต่อกันละกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าได้เงินกันแบบหลัก 200,000 300,000 ก็ยังได้นะคือถ้าหากได้ไพ่หมายเลข2ไพ่อันที่2อ่ะเป็นแบบไพ่ awake แบบเป็นการฟื้นคืนชีพได้แล้วทุกครั้งที่เราตายเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม area เพิ่ม speed เข้าไปอีกเรื่อยๆซึ่งก็น่าจะชนตอนท้ายเนี่ยไหวแบบสบายๆกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นสำหรับการเล่นใน part นี้ที่มาลองปั๊มเงินแบบเป็นหลักแสนในรอบเดียวดูนะครับแล้วก็ในครั้งหน้าก็จะกลับไปเล่นตัวละครลับกันต่อกันละกันนะครับก็คือจะเป็นตัวยมทูตที่ผมทิ้งเอาไว้นานแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวจะไปได้ให้ดูกันใน part หน้าก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตานี